ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหนึ่งความมั่งคั่งของกลุ่มเหรียญหนึ่ง นั่นก็คือ Luna Classic นะครับ เนื่องจากตอนนี้ Luna Classic ยังอยู่ในคำถามว่า ถ้า ซีซี่โดนอภัยโทษ Luna Classic ราคาจะขึ้นไหมนะครับ ไม่มีใครรู้ ตั้งเป็นสมมุติฐานเอา ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้
กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้งราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซีติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะแล้วก็กระดาน เม็กซีถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
เอามาสู่ในเรื่องของ Luna Classic กันนะ อยู่นั้นตั้งคำถามว่าถ้า ซีซี่โดนปลดแอกตรงนี้ Luna Classic จะไปหรือไม่นะครับ ผมตอบได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปแน่นอนนะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของ ซีซี่ อย่างเดียวคดีของโดคอนด้วยนะครับ เอ่อ มันจะมีการปลดล็อก ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้แนะนำไปนะครับว่าเหรียญอะไรติดคดีอ่ะ ซื้อไปหมดเถอะ เดี๋ยวมันกาวเอง เพียงแต่ว่าจะสั้นจะเร็วจะยาว จังหวะไหน อยู่ที่เหรียญไหน จังหวะไหนอยู่ที่ตรงไหน อันนี้เราต้องดูกันนะครับ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเฟดเนี่ย เหรียญ บี เอ็น บี ค่อนข้างขึ้นนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวของ Binance Alpha เนี่ยเป็นตัวผลักดันด้วยนะครับ ที่ทำให้มีเหรียญต้นน้ำใหม่ๆ ที่มีโปรเจกต์ดีๆเนี่ย เข้ามาอยู่ใน ความสนใจในการซื้อนะครับ อันนี้ข้อมูลจาก CoinDesk Research นะครับ บี เอ็น บี ก็ขยับราคาขึ้นนะ การปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี้ยเกิดจากการปรับตัวของสินทรัพย์เสี่ยง โดย Bitcoin เพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ CoinDesk สองสิบ หรือ ซี ดี ยี่สิบ นะครับ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผ่อนปลนภาษีศุลกากรนะ แล้วก็สัญญาณธนาคารกลางของสหรัฐลดอัตราดอกเบี้ย อันนี้สองนะครับ สาม นั่นก็คือเรื่องของตัวของอ่าธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ อาจจะมีการซื้อ Bitcoin ซึ่งวันนี้กลางคืนนี้อ่าผมยังไม่ได้อ่านข่าวนะ ว่าเขาพูดอะไรนะครับ ราคา Bitcoin ทำโมเมนตัมเป็นแนวแบบอ่า bullish แล้วนะครับ คือ bullish เต็มๆละ คราวนี้ก็ต้องมารอกันว่า Bitcoin จะผ่านหรือเปล่านะครับ ที่แสนสามหมื่นดอลลาร์นะ บี เอ็น บี ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ พุ่งจากขึ้นสูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พุ่งแตะระดับที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด โทเค็น เกือบสองเท่าในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ส่วนตัวผม ผมคิดว่าราคายังไงก็ไป ฉะนั้นตอนนี้เราสังเกตเลยว่าถ้าไอ้บนกระดาน Binance เนี่ยนะครับ แทบทุกวันเลย จะมี stablecoin list เข้ากระดาน Binance ใหม่แทบทุกวัน อันนี้อาจจะเป็นตัวจุดประกายอันนึงของ Ustc ก็ได้นะครับ Ustc จะกลับมาหนึ่งดอลลาร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่จะเลือกเป็นอัลกอริทึมแบบของ Terra บริษัทของ Terraform Lab หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดกลับมาเป็นแบบตัวของ Stablecoin ที่ทำการเป๊กกับดอลลาร์นะครับ เทียบเท่าแทบหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจนะ ฉะนั้น ซี ซี ก็ต้องมีการปรับนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีการปรับ ก็ต้องมีคนคอยช่วยถือด้วยนะ เพื่อจะดันราคาขึ้นไปนะ ขอร้องนะครับว่า Ustc เนี่ยอย่าแต่งเยอะนะครับ หมายความว่าไปแต่งให้ให้อุปทานมันเพิ่มขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับ ให้มันมีอยู่ประมาณหลักหมื่นล้านเนี่ย ธรรมชาติของมันพอแล้วนะ นะครับ เราค่อยใส่เม็ดเงิน วิกตอริกบูทรินนะครับ ได้แบ่งปันการวิจัยการปรับเปลี่ยนการตรวจสอบปรับขนาดของ ETHEREUM ในไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวย่อว่า จี เค อาร์ เป็นโปรโตคอล การรวมพื้นฐานที่รวดเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของ แซด เค Rollup ของ ETHEREUM นะเป็นก้าวสำคัญนะครับ วิสัยทัศน์ที่เรียกว่า Lean และ Quantum Search นะครับของ ETHEREUM ในปี สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Zero Knowledge ก็จะช่วยทำให้ตัวของ ETHEREUM เนี่ย มันมีความจุมากขึ้น ความไวมากขึ้นนะครับ น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะ ต่อมาเป็นข่าวที่สามนะครับ นั่นคือกลยุทธ์สามารถซื้อ Bitcoin มูลค่าร้อยล้านเหรียญภายในไม่กี่ชั่วโมงในการระดมทุนของเซเลอร์ นะครับ หรือ Michael Saylor หรือ อ่า ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับ อันนี้เป็น โพสต์ ตัวอย่างใหม่การซื้อโทเค็นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ฉะนั้น วัฏจักรการลงทุนเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์ น้ำมันและก๊าซนะ อะไรก็ตามนะ มันก็เห็นมาก่อนในชีวิตถึงพันเท่า เซเลอร์ก็กล่าวในการสัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของ Market อ่า Disruptor นะครับ เผยแพร่เมื่อวันเสาร์ว่าบางครั้งเราได้ขาย ห้าสิบ ล้านต่อชั่วโมง หรือ ร้อย ล้านต่อชั่วโมง ซื้อ Bitcoin มูลค่า ร้อย ล้าน ในชั่วโมงเดียวกัน ก็เหมือนกับว่าสามารถระดมทุนได้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ใน หนึ่งวัน เราอาจมีเงินทุนถึง ยี่สิบ ล้าน นะครับ ในเวลาประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ภายในเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ฉะนั้นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยของ Michael Saylor เนี่ยนะครับนะการสัมภาษณ์เนี่ย นะก็คือ ต้องการ มอง Bitcoin ในเชิงบวก นะครับ แล้วก็เน้นย้ำถึงหุ้นต่างๆของเขาที่สามารถเปลี่ยนมาเป็น Bitcoin ได้คือหุ้นแปลงสภาพนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งที่ เขาสามารถที่จะระดมทุน นะครับ ให้กับนักลงทุนได้เยอะ นะ เพราะว่าทุกคนมั่นใจใน Bitcoin นะ Bitcoin จะต้องไปแน่นอนนะครับ แล้วเขาจะสามารถจ่ายผลตอบแทน ได้แบบสบายๆชิวๆนะครับ เพราะว่าว่าของผลิตภัณฑ์ของเขาดีนะครับ แต่ก็ต้องมาดูด้วยกันว่า ถ้าในจังหวะของตลาด หมีเนี่ย นะครับ ตัวของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์นะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ การจัดการของเขาเนี่ยจะสามารถทนต่อสภาวะตลาดหมีได้หรือไม่ นะ ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลานะครับ ก็มูลค่าของ Bitcoin คือ สิบแปดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ได้ซื้อ Bitcoin ไป ก็ Bitcoin ก็พุ่งแตะนะครับที่ อ่า Bitcoin Holding ของ Strategy พุ่งแตะที่ หกแสนสี่หมื่น สี่ร้อยสิบแปด BTC ทะลุ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็น เราก็มีการรายงานต่อต่อ เอส อี ซี เป็นที่เรียบร้อยนะ บริษัทได้ซื้อ ราคาเฉลี่ยที่ หนึ่งแสนสอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะ ก็คือซื้อเรื่อยๆเลยนะครับ จน Bitcoin เนี่ยพุ่งแตะเข้าไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ใกล้ถึงฝั่งฝันของ MicroStrategy แล้วนะครับ ที่จะมี ประมาณ หนึ่ง ล้าน BTC นะครับ ก็ ยากนะนะครับ ใครที่มี หนึ่ง ล้าน BTC อย่าง Ustc อ่ะที่ยังรอดอยู่ตอนเนี้ย นะครับ ก็มีแค่เจ้าเดียวแหละนะครับ อย่างโดเนี่ยไปแล้วนะนะครับ แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะไปแล้วนะ อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับ คนนี้ก็ เป็นยอดเก็บ Bitcoin ตัวท็อปเลยทรัมป์กล่าวว่าผมคิดว่าบรรลุข้อตกลงอย่างเข้มแข็งกับจีนนะครับ พร้อมกล่าวเสริมว่าเราจะประชุมกับสีจิ้นผิงด้วย นะครับ แล้วก็ เกาหลีใต้นะครับ เพื่อจะหารือเกี่ยวกับประเด็นของไต้หวันด้วย ประธานาธิบดีทรัมป์นะยังกล่าว อีกว่าจีนน่ะได้จ่ายเงินจำนวนมากผ่านภาษีศุลกากรของสหรัฐนะครับกำหนดและจีนปฏิบัติต่อสหรัฐด้วยความเคารพนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เขาอ้างนะครับว่า จีนเนี่ยให้ความเคารพต่อ ต่ออเมริกานะครับ ซึ่งผมว่าไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูด้วยกันนะครับว่า อันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ คนก็มีการวิเคราะห์ ทิศหนึ่งทิศสองทิศสามทิศสี่นะครับว่า อเมริกาเนี่ยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ อ่ากฎหมาย Genius Act หรือ Stablecoin นะครับทำให้คนเนี่ยเพิ่ม ความต้องการของดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ก็จะไม่ได้ตกไปกว่านี้ นะ ก็ต้องมาดูกันว่า ออกมาเป็นยังไง ส่วนจีนนะครับ ก็ทำกำไรในฝั่งของทองคำเนาะก็สู้กันไปสู้กันมา แบ่งผลประโยชน์ปันไป แบ่งผลประโยชน์กันมา ก็ Bitcoin พร้อมไปนะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็มานั่งลุ้นด้วยกันว่า Bitcoin เนี่ย ในปลายปีนี้ราคาจะถึงเท่าไหร่นะครับ ผมคาดว่าน่าจะถึง สามแสนนะ สามแสนสาม อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ถ้าโฟโมมากๆก็อาจจะไปล้านหนึ่ง ซึ่งผมว่าน่าต้องใช้เวลาน่ะนะครับ จนถึงปี สองพัน ยี่ สิบเจ็ดนะครับ ราคาถึงจะไปได้ต่อเนาะถึงสองพันสามสิบอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ยู เอส ดี นะครับต่อหนึ่ง Bitcoin โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ Luna Classic นะครับ
ฝากสำหรับเสื้อช่องด้วยละกันนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากทอนนะครับใครอยากสนับสนุนก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการวางแผน Pre-order อะไรอย่างนี้อีกนะซึ่งราคา Pre จะถูกกว่าราคาสต็อกนะครับ
สำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ